คลิปนี้นะครับผมพามาดู Camry สองจุดศูนย์ จี ปรับราคาลงฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทเท่านั้น รถสวยน่าใช้หนึ่งคัน สีบรอนซ์เงิน ดูแลรักษาง่ายคันนี้เลย ปี สิบแปดจุดสิบเก้า พี่ราคาสดอยู่ที่ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทจากนะฮะจากที่เคยราคาอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท แต่ปรับลงแล้วนะฮะรถสวยน่าใช้แก้มข้างแนบชิดสนิทเลยช่วงล่างดีมากสำหรับคันนี้นะ มาดูภายในนะครับ ผมเชื่อว่าพี่ดูคลิปนี้จบ พี่สามารถตัดสินใจจองออนไลน์ได้ทันทีเพราะผมพาดูทุกซอกทุกมุมนะพี่นะ ในระหว่างคลิปผมพาดูทุกหัวน็อตเลยนะครับ ตอนนี้มีดอกเบี้ยพิเศษด้วยสำหรับพนักงานประจำที่มีเครดิตนะฮะที่มีบัตรเครดิตผ่อนเกินปี ได้รับดอกเบี้ยพิเศษ สี่ ปีนะฮะอยู่ที่ สองจุดสามเก้า พี่ๆคนไหนสนใจคลิปนี้ห้ามพลาดเลยครับ สวัสดีพี่ที่สนใจรถมือสองทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่ผมปานเพชรยนต์นะครับ ผมพารถปรับราคาลงแล้วนะครับ ตัวนี้เป็น Camry สองจุดศูนย์ จี นะฮะ คันนี้ปรับราคาลงเหลืออยู่ที่ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะพี่ ฟรีดาวน์ได้นะครับ คันนี้ผ่อนเพียง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กว่าบาทเท่านั้น พี่คนไหนสนใจคลิปนี้ผมบอกเลยว่าห้ามพลาดนะได้สีบรอนซ์เงินแบบนี้นะครับ ที่เพชรยนต์ของเรานะ สีบรอนซ์เงินเนี่ยค่อนข้างที่จะหายาก เพราะเป็นรถดูแลง่ายนะ เป็นสีนี้สีบรอนซ์เงินเนี่ยเป็นสีที่ดูแลง่ายมากๆนะครับ นานๆไปใช้ไปนานๆสีไม่เก่านะครับผมรถสวยน่าใช้อีกหนึ่งคันสำหรับตัว Camry นะครับ ตัว สองจุดศูนย์ จี เป็นตัวธรรมดา คันนี้ได้เป็นตัวปี สองพันสิบแปด นะ ปลายปี สิบแปดจุดสิบเก้า นะพี่นะ คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กว่าบาทเท่านั้นนะฮะ ใครที่สนใจนะครับ รถมือสองนะ ตอนนี้ผมบอกเลย มีดอกเบี้ยพิเศษนะครับสำหรับพนักงานประจำที่มีเครดิตผ่อนเกินปีนะครับ มีผ่อนเกินปีนะ ได้รับดอกเบี้ย สี่ ปีอยู่ที่ สองจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ห้า ปีอยู่ที่ สองจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ และ หก ปีอยู่ที่ สามจุดห้าเก้า เจ็ด ปีอยู่ที่ สี่จุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ รถสวยน่าใช้ที่เพชรยนต์มีแน่นอนพี่ มีรถให้เลือกมากกว่า สี่ร้อย คัน มีรถตู้หน้าสั้นหน้ายาว รถกระบะ รถ พี พี วี เก๋งเล็กเก๋งใหญ่มีหมด พี่คนไหนสนใจเข้ามาดูรถได้นะครับ เข้ามาดูรถได้เลยนะ ผมเชื่อว่าพี่มาถึงเนี่ยพี่ตัดสินใจจองได้แน่นอนนะครับ มีตัวเลือกให้เลือกเยอะเลย พี่สนใจ อ่า ยาริสเผลอๆพี่อาจจบอันติสก็ได้นะ ผมบอกก่อนนะ เพราะว่าราคาผ่อนไม่แรงนะครับ คันนี้ผ่อนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท ช่วงล่างนี่นิ่มนวลมากนะฮะ ด้านหน้าได้เป็น MacPherson Strut นะฮะ แล้วก็พร้อมเหล็กกันโคลง ด้านหลังได้เป็น double wishbone เป็น สองจุดศูนย์ จี นะครับ เป็นรถสไตล์ผู้บริหาร พี่ๆคนไหนที่กำลังมองหา Camry นะฮะ เอาไว้ใช้งานสักหนึ่งคัน รถสไตล์ผู้บริหารคันนี้แนะนำเลยนะฮะ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่น กิโลนะครับ ใช้งานได้อีกยาวๆนะฮะ สำหรับตัว Camry นะ สองจุดศูนย์ จี ปี สิบแปดจุดสิบเก้า นะครับ คันนี้นะฮะ ราคาสด หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ก่อนหน้านี้นะครับ ราคาอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ปรับราคาลงแล้ว เหลือ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น พี่ๆคนไหนสนใจโทรมาที่ ศูนย์แปดสอง ห้าเจ็ดห หนึ่ง สาม สาม หก เก้า ได้เลยนะครับนี่ มาดูรายละเอียดใกล้ๆนะครับสีบรอนซ์เงินดูแลรักษาง่ายนะครับเหลี่ยมสันโคมตัวรถชัดเจนไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มนะตัวฝากระโปรงสวยมากเลย อันสีนี้บ่งบอกอยู่แล้วฮะเรื่องการดูแลรักษาง่ายนะครับไฟหน้า เป็นโปรเจคเตอร์มาไม่แตกไม่ร้าวไม่มีไอน้ำนะฮะมีไฟ daytime ไฟเลี้ยวอยู่ในโคมเดียวกันนะครับผมแล้วก็เซ็นเซอร์ด้านหน้าให้มาสองจุดนะครับไฟตัดหมอกได้มาคู่หน้าแล้วนะครับแก้มข้างแนบชิดสนิทแบบนี้ไม่มีอ้าออกแน่นอน ถ้ามีเนี่ยเดี๋ยวเราเก็บงานให้แล้วมันเก็บได้นะฮะเหลี่ยมสันโคมตัวรถด้านข้างชัดเจน ไม่มีบุบไม่มีลักยิ้ม ล้อแม็กนะขนาดสิบเจ็ดนิ้วนะครับ สวยๆเลยอ๋อขอโทษทีสิบหกนิ้วเป็นสีบรอนซ์เช่นกันฮะได้ยาง Bridgestone มาแล้วมีกุญแจให้สองดอกนะฮะสำหรับคันนี้นะมีกุญแจสำรองให้นะครับหลังคาไม่บุบไม่มีลักยิ้มนะฮะรถสวยน่าใช้หนึ่งคันเลยนะสำหรับคันนี้ผมเอามาแนะนำนะครับกระจกนะฮะ ตัวนี้นะครับแท้เดิมโรงงานนะครับเป็นโลโก้โตโยต้าอยู่ตรงนี้นะครับพี่คนไหนสนใจโทรมาที่ศูนย์ แปด สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม สาม หก เก้านะครับนี่พวงมาลัยหุ้มหนังปุ่ม multi cruise control มีมาให้แบบครบเลยหน้าจอ touch screen แอร์ดิจิตอลออโต้เกียร์ออโต้แบบถุงมีมาให้เบรกโฮแล้วก็เบรกมือไฟฟ้าเบาะหนังเต่งๆตึงๆทรงสปอร์ตแบบนี้นะครับแล้วก็คู่หน้าได้เป็น ไฟฟ้ามาแล้วนะฮะมาดูด้านหลังตกแต่งด้วยลายไม้ตรงนี้ด้วยนะแล้วก็มี ambient light เดี๋ยวผมพามาเล่นเทคโนโลยีในรถนะฮะตัวนี้รถสวยน่าใช้หนึ่งคันเลยนะฮะ ด้านหลังก็กว้างนะครับนี่สคบวางอยู่ด้านหลังนะฮะปรับราคาลงนี่เห็นไหม นะฮะ จากหกเก้าเก้าเหลือหกเจ็ดเก้านะมีแอร์ตอนหลังให้ด้วยมีช่องเสียบ ยู เอส บี นะฮะไฟยี่สิบเอ็ดนะฮะนี่รถสวยน่าใช้หนึ่งคัน นะครับรถยังไม่ได้ล้างพี่นะฮะนี่แก้มข้างข้างหลังแนบชิดสนิทนะครับเซ็นเซอร์ด้านหลังให้อีกสี่จุดรวมแล้วเป็นหกจุดนะครับคาดเอวด้วยคำว่า Camry ตรงนี้เห็นไหม นี่คาดเอวนะฮะโลโก้สวยมากเลยนะ รุ่นนี้สวยนะครับตัวใหม่เปิดตัวมาพี่ผมบอกเลย มันจะมีในเรื่องของโครงสร้างที่เหมือนกับตัวนี้เป็น new new model แต่ผมมองว่ามันเป็น big change มากกว่าเพราะมันเป็นโครงสร้างเดียวกัน นะครับผมมองว่าเป็น big change เพราะว่ามันเป็นโครงสร้างเดียวกันนะพี่นะไฟท้ายไม่แตกไม่ร้าวไม่มีไอน้ำนี่เป็น full แอล อี ดี มาแล้ว นะครับ นี่รถสวยน่าใช้หนึ่งคันเลยเห็นไหมแก้มข้างแนบชิดสนิทแบบนี้รถสวยหนึ่งคันนะครับเหลี่ยมสันโคมตัวรถชัดเจนไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มนะฮะมาดูแก้มข้างฝั่งนี้ นี่เห็นไหม นะครับคันนี้ราคาสด หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทฟรีดาวน์นะฮะผ่อนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กว่าบาทเท่านั้นสนใจโทร ศูนย์ แปด สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม สาม หก เก้า ได้เลยนะฮะเดี๋ยวพามาดูภายในนะครับพามาดูภายในกันนิดหนึ่งเนาะ เปิดเข้ามานะครับ แผงปรับรถกระจกอยู่ด้านข้าง memory set มีมาให้นะครับ แล้วก็นี่เป็นอ่า scuff plate โลโก้ Camry แท้เดิมโรงงานแน่นอนนะเบาะหนังตึงๆตึงๆเลยนะ push start มีมาครับนี่นั่งลงมันทรงสปอร์ตมาก รถสไตล์ผู้บริหารนะพี่ สตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ ตัวนี้ให้ดูเลขไมล์ซะก่อนนะฮะเดี๋ยวรอให้ตัวเครื่องยนต์ทำงานนะครับ จอมอนิเตอร์ทำงานทำงานร่วมกันกับแบบนี้เลยเห็นไหมนะฮะเดี๋ยวลดลดพัดลมมันเสียงดังนิดหนึ่ง นะครับนี่นะฮะเลขไมล์นะครับอยู่ที่หนึ่งแสนสี่หมื่นกับอีกเก้าพันโลนะฮะใช้งานได้ยาวๆผมบอกเลยโตโยต้าใช้ได้เป็นเกือบล้านโลเลยนะ เป็นล้านโลด้วยซ้ำนะครับสำหรับใครที่เป็นสาวกโตโยต้ารู้ดีอยู่แล้วโตโยต้าเนี่ยไม่งั้นไม่กล้าเอาไปทำแท็กซี่นะครับ ไม่กล้าเอาไปทำแท็กซี่ ขึ้นชื่อเรื่องเครื่องทนนะฮะขับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทุกวันทุกวันทุกวันพี่ต้องเป็นโตโยต้าเท่านั้นนะครับนี่รถสวยน่าใช้พวงมาลัยหุ้มหนังปุ่ม multifunction พวงมาลัยไม่ช้ำนะครับ แล้วก็ปุ่ม multifunction นี่ฮะตรงนี้มันจะเป็นในจุดของตัวเชื่อมต่อกับหน้าจอ เอ็ม ไอ ดี นะไม่ใช่หน้าจอตรงนี้นะครับนี่หน้าจอ เอ็ม ไอ ดี นะฮะเชื่อมต่อได้นะครับ แล้วก็รับสายวางสายในพวงมาลัยได้ปุ่มต่างๆเรากดปิดจากตรงนี้ได้เลยนะครับ ดู trip A trip B ต่างๆ ดูจากนี้นะครับ แล้วก็ cruise control นะครับแบบไม่แปรผันนะเป็น cruise control เราต้องพยุงพวงมาลัยแล้วก็เหยียบเบรกอยู่นะครับผมแล้วก็หน้าจอ touch screen ได้นะครับนี่แบบนี้เลยนะฮะเลือกได้นะครับ กดปุ่มอนาล็อกตรงนี้ก็ได้ หรือจะสัมผัสในหน้าจอก็ได้ สนใจคันนี้นะ ผมบอกเลยว่าน่าใช้นะครับมีช่องเสียบแผ่น ซี ดี มาให้นะครับแอร์ดิจิตอล auto แยกอุณหภูมิซ้ายขวาแบบนี้ กด auto นะครับก็ได้กด auto ออกก็ได้ ถ้าเอา auto ออกนะฮะแนะนำให้ลดพัดลมแบบนี้นะครับ auto จะหายไปเห็นไหมอุณหภูมิแยกซ้ายขวาอิสระกดดูโอเท่ากัน กดดูโอเข้าอ่าแล้วก็ปรับแยกซ้ายขวาอิสระแน่นอนฮะรถสวยน่าใช้ใครชอบอุณหภูมิไหนทำนะครับได้เลยเนาะตัวนี้ปิดแอร์นะฮะ เอ ซี นะฮะให้อากาศออกด้านหน้าหรือออกเท้าอย่างเดียวนะครับพัดลมนะฮะลดพัดลมเปิดพัดลมนะฮะเพิ่มพัดลมนะฮะปิดพัดลมนี่เห็นไหมแล้วก็ให้อากาศหมุนเวียนภายในหรือจะให้อากาศภายนอกเข้ามาหมุนเวียน ภายนอกเข้ามาหมุนเวียนก็ต่อเมื่อมีกลิ่นไม่พึงประสงค์อย่างเช่นกลิ่นกับข้าวเข้ามาในรถมีกลิ่นไม่พึงประสงค์นะนะฮะกลิ่นตดอะไรเงี้ยพี่ขออภัยนะฮะนี่กดได้เลยนะครับกดไล่ฝ้าอยู่ตรงนี้นะครับผมมี wireless charger มาให้นะครับสำหรับพี่ๆท่านใดที่แบบว่าใช้โทรศัพท์ไร้สายชาร์จไร้สายนะฮะตัวนี้เป็น wireless charger วางปุ๊บโทรศัพท์ชาร์จปั๊บเลยนะ rate ผ่อนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กิโลได้ wireless charger พี่ได้เป็นตัว Camry นะครับรถสไตล์ผู้บริหารนะพี่สนใจคันนี้โทรมา ศูนย์ แปด สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม สาม หก เก้า ได้เลยนะฮะ add ไลน์มาที่ P A R N P I หนึ่งเก้าเก้าสอง นะฮะเกียร์ถุงเกียร์ออโต้ถุงนะฮะมาพร้อมกับ manual mode บวกลบมีมาให้แล้วนะฮะพี่คนไหนสนใจคันนี้ทักมาได้นะฮะแล้วก็นี่ เบรกมือไฟฟ้าเบรกโฮนะครับทำงานร่วมกันได้ดีมากเลยนะเวลาติดไฟแดงติดอะไรเงี้ยมันลดการที่แบบว่าต้องไปนั่งเปลี่ยนเกียร์ให้เป็นเข้าเกียร์ N อย่างเงี้ยครับพี่ติดไฟแดงรถมันก็เบรกให้อัตโนมัติเนาะเหยียบเบรกเสร็จปล่อยเบรกรถก็ไม่เลื่อนแล้วทั้งทั้งที่อยู่เกียร์ D นะครับแต่พอพี่เหยียบคันเร่งอ่ะรถมันถึงเลื่อนนะครับรถใช้งานง่ายนะครับกระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัติมีมาให้นะฮะไฟเปิดปิดปกตินะครับผมเป็นรถสไตล์ผู้บริหารตรงเนี้ยถุงครอบยังไม่เอาออกเลย นะฮะนี่ น่าจะไม่มีใครนั่งอยู่ตรงนี้แน่เลยเพราะไม่เคยส่องกระจกไม่เคยส่องกระจกแบบว่ามันเป็นรถแม่บ้านนะครับเบาะหนังติ่งๆตึงๆเบาะหนังเหมือนไม่เคยได้ใช้นะครับปกติแล้วอ่ะรถสไตล์ผู้บริหารจะต้องมีคนนั่งข้างๆเนาะแต่ส่วนใหญ่ครับตรงด้านหลังตรงนู้นมากกว่าจะเป็นคนนั่งอันนี้รถสไตล์ผู้บริหารดีๆเทคนิคการดูรถสไตล์ผู้บริหารนะพี่หนึ่งเลยนะครับเบาะหลังจะจะจะเหมือนมีรอยนั่งกว่าเบาะหน้าเบาะหน้าเห็นไหมเบาะคู่หน้าคันนี้ไม่ช้ำนะครับไม่มีช้ำเลยนะครับเบาะหลังจะมีรอยนั่งมานะฮะอันนี้คันนี้เป็นรถสไตล์ผู้เป็นรถผู้บริหารจริงๆนะครับพี่อ่ะนะครับตรงนี้ก็มีให้นะนี่มีไฟให้ด้วยนะสำหรับ ใครที่ชอบนะฮะ มีช่องใส่แว่นตามาให้นะฮะฝ้าเพดานสะอาดสะอ้านมากนะครับเดี๋ยวผมไปนอกลองนั่งด้านหลังให้ดูนะฮะผมเนี่ยสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดนะครับสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดแล้วก็อ่าเดี๋ยวดูหัวเข่ากันว่าชนไหมนะฮะเปิดเข้ามา นี่ นะฮะ หัวเข่าของผมเหลือเยอะเลย นะครับหัวเข่าเหลือเยอะนะครับรถคันนี้ปรับราคาลงแล้วนะ ราคาลงแล้วนะได้ปี สองพันสิบแปดจุดสิบเก้า นะพี่ดูวิสัยทัศน์ที่มองไปด้านหน้าซะก่อนนะเหลี่ยมสันคมนะครับตัวคอนโซลหน้ามีไฟด้านล่างเห็นไหมมีไฟด้านบน ambient light นะครับผมบอกเลยว่าเป็นรถผู้บริหารที่น่าใช้มากๆนะครับคันนี้ผ่อนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กว่าบาทนะครับในเรทฟรีดาวนะแล้วก็อ่าตัวนี้ได้เทคโนโลยีมาเต็มมาครบเลยเชื่อมต่อบลูทูธรับสายวางสายในพวงมาลัยได้พี่ดูฝ้าเพดานซะก่อนนะฮะนี่ไม่มีรอยยันไม่มีรอยอักขระใดๆเพราะว่าเป็นรถสไตล์เป็นรถผู้บริหารเป็นรถเช่าผู้บริหารนะครับปลดระวางมานะครับคันนี้จาก เอ แซป Go ด้วยนะ จาก เอ แซป Go เป็นอ่ารถเช่าของของบริษัท Synergetic ในเครือ Synergetic ในเครืออ่า เอ แซป Go นะพี่พี่สนใจคันนี้โทรมาที่ ศูนย์ แปด สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม สาม หก เก้า ด้านหลังกว้างๆแบบนี้เลยนะฮะ ด้านหลังกว้างๆนะฮะนั่งได้อ่า นั่งได้หลายคนแล้วก็มีม่านบังแดดให้ด้วยนะนี่ตรงนี้นะครับ นี่พี่ใครสนใจโทรมานะครับเดี๋ยวเราไปฟังเสียงเครื่องยนต์กันไป เปิดเข้ามาในห้องเครื่องยนต์นะฮะอันดับแรกเรามาดูกันเลยเรื่องความสะอาดสะอ้านนะฮะอันดับหนึ่งเลยนะความสะอาดสะอ้านต้องมาเป็นหลักรถจะอยู่ที่ไหนนะฮะมาจากไหนนะฮะเราจะดูแลเรื่องความสะอาดสะอ้านก่อนเสมอนะครับผมนี่ก่อนจะให้พี่ๆได้รับชมนะฮะนี่รอยน้ำมันเครื่องไม่มีรั่วไหลแน่นอนนะครับซีลซีลต่างๆนะก็คือในเรื่องของรอยน้ำมันเครื่องเนี่ยมันจะมีพวกซีลมีอะไรเงี้ยไม่ขาดไม่ลอกนะครับไม่รั่วแน่นอนพี่รถสวยนะครับคันนี้เป็น Toyota อ่า วี วี ที ไอ ไอ ดับเบิลยู นะรถสวยน่าใช้เคมีภัณฑ์ต่างๆอยู่ในระดับปกติถ้าถึงดิวต้องเติมผมเติมให้ นะฮะน้ำมันเครื่องเช่นกันดิวต้องเปลี่ยนผมเปลี่ยนให้แบตเตอรี่เช่นกันนะครับถ้าหมดอ่าในเรื่องของหมดหมดอายุนะมันใช้งานนานแล้วอย่างเงี้ยผมเปลี่ยนให้เลยนะครับฝากระโปรงหน้าแท้เดิมโรงงานนะฮะไม่ช้ำนะครับนี่รถสวยๆน่าใช้เลยนะครับมีป้ายคำเตือนต่างๆมีอยู่ครบนะครับมาดูเหลี่ยมสันคมนะฮะมาดูในเรื่องของขอบตรงนี้นะฮะตรงนี้นะมามือสัมผัสดูนะครับรถไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำมานะครับไม่มีรอยบิดเบี้ยวเลยนะครับแล้วก็ตัวนี้จะได้เป็นยางซีลซิลิโคนมานะครับตรงนี้นะ ห้ามเป็นเหล็กอาร์คมาอาร์คมาเด็ดขาดห้ามห้ามห้ามเป็นอาร์คมาเพื่อให้เป็นรูปร่างแบบนี้นะครับยางซีลซิลิโคนจะต้องจิ้มไปแล้วเป็นรอยเล็บแบบนี้เดี๋ยวก็หายนะพี่จะต้องเป็นแบบนี้นะครับนี่ สวยๆเลย ของแท้เดิมโรงงานแน่นอนนะฮะเป็นฝากระโปรงแท้เดิมโรงงานนะครับดูหัวน็อตต่างๆไม่มีร่องรอยของการขันไขขยับแน่นอนทั้งภายในและภายนอกนะครับผมหัวน็อตตรงนี้ด้วยนะฮะตรงตรงอ่าโช้คตรงนี้ครับข้างล่างนี้เนาะ ไม่มีรอยขันไขขยับนะครับใครสนใจคันนี้รถสวยน่าใช้หนึ่งคันนะครับจุกต่างๆไม่มีรอยงัดออกแน่นอน นะฮะ มาดูตรงหม้อน้ำครับพี่ไม่มีรอยขันไขขยับนะครับลองเอาลองถ้าเกิดว่าใครมาดูเนี่ยมาดูได้ผมเชื่อว่าพี่ดูคลิปนี้จบพี่สามารถตัดสินใจจองออนไลน์ได้ทันทีผมพาดูทุกซอกทุกมุมเลยนะนี่นะครับใครสนใจคันนี้นะครับ รถสวยน่าใช้หนึ่งคันนะฮะไฟแท้ไฟเดิมนะฮะเป็นไทยคุยโตะนะครับ ไฟหน้าของโตโยต้าไฟแท้ไฟเดิมต้องเป็นของไทยคุยโตะเท่านั้นนะฮะโช้คขึ้นสุดลงสุดทั้งสองฝั่ง โช้คด้านหน้านะฮะขึ้นสุดลงสุดสองฝั่งเลยนะครับแล้วก็หัวน็อตไม่มีร่องรอยการขันไขขยับแน่นอนทั้งด้านในและด้านนอกนะครับหัวน็อตต่างๆอยู่ครบเลยนะครับพี่คนไหนสนใจโทรมาศูนย์ แปด สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม สาม หก เก้าได้เลยนะครับผมบอกเลยว่าคันนี้เป็นรถสไตล์ผู้บริหารของจริงนะฮะมาดูประตู ตรงนี้นะครับขออนุญาตไม่แกะนะฮะนี่ เพราะถ้าแกะแล้วเดี๋ยวจะมีอากาศเล็ดลอดเข้าไปหรือจะมีเสียงเล็ดลอดเข้าไปได้นะฮะ สิ่งแรกที่จะเกิดการชนก่อนและมีการถอดออกก็คือประตูนะในตัวประตูจะมีหัวน็อตนะฮะที่จุดเชื่อมต่อประตูระหว่างโครงสร้างตัวรถนะฮะนี่เห็นไหมนะครับไม่มีร่องรอยของการขันไขขยับแน่นอนแก้มข้างแน่นชิดสนิทนะครับจุดแจ้งเตือนลมยางต่างๆอยู่ตรงนี้นะฮะจุดกระป้ายคำเตือนอยู่ตรงนี้นะครับหัวน็อตต่างๆไม่มีร่องรอยของการไขทุกตัวนะพี่นะที่พาดูคือทุกตัวเลยนะครับนี่ รถสวยน่าใช้อีกหนึ่งคันนะครับสำหรับตัวนี้ดูครีบ robot นะนี่ แท้เดิมโรงงานต้องมีครีบ robot ห้ามเป็นสีเดียวกันถ้าสีเดียวกันแสดงว่าโป๊สีมานะครับครีบ robot มันจะสีมันจะไม่ถึงนะครับตรงนี้นะฮะ ของแท้เดิมโรงงานตัวครีบ robot เนี่ยสีมันจะไม่ถึงตัวตัวโครงสร้างที่ว่าโดนหนีบมานะครับตัวครีบมาเนาะนี่รถสวยน่าใช้อีกหนึ่งคันนะครับเดี๋ยวดูฝาท้ายนะฮะ อืมเดี๋ยวสักครู่นะครับเดี๋ยวเปิดประตูไว้ก่อน ด้านหลังนะครับฝาท้ายจุดเชื่อมต่อมันมีนะครับพี่ดูดีๆนะ นี่ตรงนี้มันจะมีอันนี้ในเรื่องของอันนี้ครอบไว้นะครับนี่ของแท้เดิมโรงงานนะครับรถสวยมากนะครับซิลซิลิโคนต่างๆของฝาท้ายยังอยู่ครบนะฮะจิ้มเล็บเล็บจิ้มเข้าไปต้องเป็นรอยแบบนี้นะฮะนี่แบบนี้เลยนะครับไม่มีรอยบิดเบี้ยวแน่นอนนะครับไม่มีรอยทำมานะฮะพี่คนไหนสนใจโทรมาที่ศูนย์ แปด สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม สาม หก เก้าไฟแท้ไฟเดิมต้องเป็นของไทยโคอิโตะเท่านั้นนะครับมา มาดูด้านหลัง มาดูประตูฝั่งนี้นะครับนี่เป็นรถสวยน่าใช้หนึ่งคันดูครีบ robot ซะก่อนนี่นะฮะมีครีบ robot มาให้นะครับพี่คนไหนสนใจคันนี้นะไม่มีทำมาแน่นอนนะไมล์แสนสี่นี่น่าใช้มากหัวน็อตไม่มีร่องรอยการขันไขขยับนะฮะแล้วก็เหลี่ยมสันคมตรงประตูนะครับไม่มีบิดเบี้ยวไม่มีบิดเบี้ยวยกเว้นโครงสร้างตัวรถนะที่มันทำบิดเบี้ยวแบบนี้เนี่ยเนี่ยฮะถ้าเป็นบิดเบี้ยวแบบนี้เป็นเป็นเกี่ยวกับโครงสร้างตัวรถที่เขาทำมานะครับด้านนี้นะครับแผ่นเพจนะผมเช็คดูแล้วตรงกับสำเนารถทุกอย่างนะครับแผ่นเพจตรงกับสำเนารถทุกอย่างเลยแผ่นเพจแผ่นเพจอยู่นี้นะครับหัวน็อตตรงนี้ไม่มีรอยขันไขขยับรถสวยน่าใช้หนึ่งคันนะครับแล้วก็เหลี่ยมสันคมตัวรถโครงสร้างตัวรถชัดเจนไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มรอยซีลซิลิโคนต่างๆอยู่ครบเบาะคูน่าได้เป็นเบาะไฟฟ้าคันนี้นะครับราคาสด หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทปรับมาแล้วนะจากราคา หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทเท่านั้นพี่คนไหนสนใจโทรมาที่ ศูนย์ แปด สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม สาม หก เก้า ได้คันนี้เลย Toyota Camry สองจุดศูนย์ จี ปี สิบแปดจุดสิบเก้า นะฮะรถเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่น กิโลเท่านั้นนะครับสนใจโทรมานะครับฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กว่าบาทสนใจโทร ศูนย์ แปด สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม สาม หก เก้า ก่อนจากกันไปนะฮะรบกวนพี่นะครับถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กด subscribe ให้ผมหน่อยเพื่อที่จะไม่พลาดรถสวยๆจากผมเดี๋ยวผมมาอัปเดตให้ทุกวันนะพี่นะในช่องนี้ผมจะอัปเดตทุกวันเลยทั้งรวมแล้วก็เดี่ยวนะฮะพี่ถ้าพี่สนใจคันไหนโทรมา ศูนย์ แปด สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม สาม หก เก้า สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ